ดวงชะตาวันที่ 3 พฤศจิกายน 2568 คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่ท่านจะรู้สึกเป็นตัวของตัวเอง และสามารถใช้ศักยภาพได้อย่างเต็มที่ ดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวประจำวันเกิดของท่านกำลังโคจรส่งอิทธิพลที่เข้มแข็งในจักรวาล พลังนี้จะยิ่งทวีคูณเมื่อผสานกับพลังของราชาฤกษ์ในช่วงเช้าทำให้บทบาทของท่านในวันนี้ เปรียบเสมือนที่ปรึกษาของพระราชา หรือปราชญ์ผู้ชี้นำคำแนะนำและความเห็นของท่านจะมีน้ำหนัก และได้รับการยอมรับจากคนรอบข้าง เป็นวันที่สติปัญญาและคุณธรรมของท่าน จะเปล่งประกายนำทางทั้งตนเองและผู้อื่นไปสู่ความสำเร็จ การงาน บทบาทของท่านในวันนี้คือการเป็นผู้ให้คำแนะนำ การวางแผนกลยุทธ์ และการแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อนในช่วงเช้า หากมีการประชุมที่ต้องการการตัดสินใจที่สำคัญ คนอื่นๆ จะหันมามองหาความเห็นจากท่าน การเป็นผู้สอน การให้การอบรม หรือการถ่ายทอดความรู้จะประสบความสำเร็จอย่างงดงาม หลังเวลา 11:55 นาทีเมื่อเข้าสู่ช่วงสมโนฤกษ์ จะเป็นเวลาที่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม การวางแผนระยะยาว หรือการทำงานที่ต้องใช้ความสุขุมรอบคอบ และความอดทนสูง การเงิน การตัดสินใจทางการเงินของท่านในวันนี้ จะมีพื้นฐานมาจากเหตุผล และความรอบคอบมากกว่าอารมณ์ ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบอย่างยิ่ง เป็นวันที่เหมาะแก่การวางแผนการเงินเพื่อการศึกษา การลงทุนในระยะยาว เช่น กองทุนรวม หรืออสังหาริมทรัพย์ ท่านอาจได้รับโอกาสทางการเงินผ่านการเป็นที่ปรึกษา หรือการให้ความรู้แก่ผู้อื่น นอกจากนี้ยังมีเกณฑ์ได้รับการสนับสนุนทางการเงินจากผู้หลักผู้ใหญ่อีกด้วย ความรักสำหรับคนโสด ท่านมีเสน่ห์จากความเป็นผู้ใหญ่ ความน่าเชื่อถือ และสติปัญญา อาจได้พบเจอกับคนที่มีวุฒิภาวะใกล้เคียงกัน หรือคนที่กำลังมองหาความสัมพันธ์ที่จริงจังและมั่นคง การพบเจออาจเกิดขึ้นในสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้ เช่น ห้องสมุด งานสัมมนา หรือวัด สำหรับคนมีคู่ เป็นวันที่เหมาะแก่การเป็นที่พึ่งทางใจให้แก่กันและกัน การให้คำปรึกษาและรับฟังปัญหาของอีกฝ่ายด้วยความเข้าใจ จะช่วยเสริมสร้างความรักให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น สุขภาพ สุขภาพโดยรวมแข็งแรงดี แต่ควรให้ความสำคัญกับเรื่องอาหารการกินและการพักผ่อนให้เพียงพอ เนื่องจากมีแนวโน้มที่จะโหมงาน หรือใช้ความคิดหนักจนลืมดูแลตัวเอง การทำสมาธิหรือการปฏิบัติธรรมจะช่วยให้จิตใจสงบ และส่งผลดีต่อสุขภาพกายโดยรวม อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคอาจมาจากการมองโลกในแง่ดีเกินไป หรือการยึดติดกับหลักการและเหตุผลมากจนมองข้ามความรู้สึกของคนรอบข้าง บางครั้งท่านอาจถูกมองว่าเป็นคนจู้จี้ หรือชอบสั่งสอนโดยไม่รู้ตัว ต้องระวังการให้คำแนะนำโดยที่อีกฝ่ายไม่ได้ร้องขอ คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ ด้านการงาน ก่อนจะให้คำแนะนำใคร ให้เริ่มต้นด้วยการรับฟังปัญหาของเขาอย่างตั้งใจก่อนเสมอ จะทำให้คำแนะนำของท่านตรงจุด และได้รับการยอมรับมากขึ้น ด้านการเงิน ในการวางแผนการเงินระยะยาว อย่าลืมพิจารณาถึงปัจจัยความเสี่ยง และความผันผวนที่อาจเกิดขึ้นด้วย เพื่อให้แผนของท่านมีความยืดหยุ่น และรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันได้ ด้านความรัก ลองทำตัวเป็นนักเรียนและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆจากคนรักบ้าง แทนที่จะเป็นครูอยู่ตลอดเวลา จะช่วยสร้างบรรยากาศที่เท่าเทียมและผ่อนคลายในความสัมพันธ์